ติ้งดิง
โอ๊ยมาเดินเปิดไฟบ้านใครมั่วไปหมดคะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
นี่ไม่รู้เลยเหรอยะ
ใช่
ว่าใครมาร้านกระเทียมเนี่ยถ้าเป็นเซเลบเป็นนักแสดงหรือเป็นดาราเป็นคนดังก็จะต้องเปิดไฟเป็นสัญลักษณ์ว่าฉันมาถึงร้านกระเทียมแล
ใช้
ว
ค่ะบอกเลยนะคะว่าร้านนี้พี่ไก่ค่ะ
เดี๋ยวฉัน ค่ะ
ร้านที่เป็นตำนานและเป็นเพื่อนพี่ไก่ด้วยร้านนี้
ใช่
ของขึ้นชื่อนะคะคือเมนูกุยช่ายคุณชาย
กุยช่ายคุณชายค่ะ
อ่า คุณเคยชิมยัง
ยังไม่เคยเพราะดิฉันไม่ได้มาร้านนี้นานแล้ว
อ่า
อ้าว
อ้าว มาแล้วสวัสดีค่ะพี่ตี
สวัสดีคุณตีเราไม่ได้เจอกันนานเลยคุณกอดกันหน่อย
มายังไงอะมายังไงว้า
กอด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 อ่า
คุณค่ะ
ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
พี่สาวที่น่ารัก
อยู่ยงคงกระพันที่ว่าตำนานตำไม่ละเอียดค่ะ
โคพัน เอออยู่ได้นานจริงๆ
นานจริงๆวันนี้เรามาเพื่อให้ชาวประชาชาวโลกได้รู้จักร้านกระเทียมมากกว่านี้
อ่า
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
กระเทียมไร้เทียมทานเข้าไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณเชิญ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 
เข้ามาในร้านแล้วต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเก่าๆกลับมา
กลับมา
กลับมา
นี่คุณขาเขาบอกร้านเนี้ยนะนานมากกี่ปีแล้วคะคุณทัศนาขา
จริงๆ
สามสิบกว่าปีอ่ะ
พี่ตีนี่เมื่อก่อนเป็น makeup artist เป็นนางแบบลงปก
ใช่ นางแบบด้วย
อืมนี่ไงนาง
สวยมาก
อ่ะนี่นี่มีรูปมี
แบบมีรูปอยู่
ตีคู่กันมา
รูป
รูปเป็น
เลย
โอ้
ประจักษ์
ร้านที่ทุกคนมาเนี่ยก็จะนึกถึงหลายหลากหลายเมนู
ใช่
อ่าเมื่อก่อนก็เป็นสปาเกตตี้ผัดปลาเค็มต้องร้าน
ใช่ใช่ใช่
ต้นตำรับต้อง
นี้
ต้นตำรับต้นตำรับต้น
บอกเธอคุยเลยเธอบอกเลย
เออ
ตำต้นตำรับเลยต้นตำรับถูกต้อง
ต้นตำรับ
ร้านอยู่ตรงไหนครับพี่ที่แบบให้คนมาใกล้ๆค่ะ
อยู่วิภาวดียี่สิบสองนะคะตรงเข้ามาแล้วเลี้ยวขวาแรกแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเห็นป้ายร้านกระเทียมจอดรถฝั่งตรงข้ามเลยค่ะใช่
พี่ไก่มาถึงแล้วเริ่มหิวมา
แหมแน่นอนถ้าไม่ได้ชิมก็ไม่ได้นะคะมาเอามามีอะไรเอามาลง
โดน เอามาเลยเอามาเลยเร็ว
หอมมากอันนี้เมนู signature ของที่นี่เลย
signature เลยทุกคนมาต้องสั่งสปาเกตตี้ปลาเค็ม
ปลาเค็ม
ค่ะ
ตับกระเทียมหอยลายกระเทียมทูน่าสลัดแต่
ค่ะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นกุ้ยช่าย cheese ball คือเมนูล่าสุดที่
อ่า
อืม
ขายดีมากยอดทะลุปุโป่งใช่
อันนี้เป็น เมนูที่แบบว่าแนะนำเลยวันนี้
ว้าว
ใช่ข้างในเป็นกุ้ยช่ายค่ะ
คือกุยช่ายกับชีสมันจะไปลงกันได้ไงพี่ไก่แล้วพี่ไก่ลองชิมมัน่นัวมากเดี๋ยวดูพี่ไก่ชิมนะพี่ไก่จะร้องว้าวหรือเปล่าดูชีสซะก่อน
เออ ใช
ต้องใส่น้ำจิ้มไหมนิดหนึ่งเออนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งเออ
ใส่แล้วน้ำจิ้ม
ผมชอบมาก
ว้าว
แสง
ท่านผู้ชม
<laughs>
ออกปาก
ค่ะ มันมันมหัศจรรย์นะนะมันไม่ได้มันไม่ใช่กุ้ยช่ายปกติอะคุณ
ใช่ ที่เคยกินใช่
ที่เคยกินมาตลอดที่เรากินกุ้ยช่ายมาทอดกรอบหรือแต่ข้างในนั้นมันมีความหอมของชีสและมีความละมุนและความไม่น่าเชื่อว่า ผักกุ้ยช่ายกับชีสมันจะเข้ากันได้
เข้ากันได้
ได
นะตัวเอง้แม่ของโปรดดิฉันครับ
อ่า
อ่ะสีแบบ
อันนี้ตับกระเทียมตับต้องสดนะคะตับต้องแบบว่าเอ่อไม่สุกมากมันจะต้องนุ่มๆ
ค่ะ
นุ่มนุ่ม
อ่ะมันไม่แข็งอ่ะ
อืม
ไม่อยากจะโกหกเดี๋ยวอวยเพื่อนอ่ะ
อืม
ละมุนละมุน
มันละมุนมันมันเกือบละลายในปากถ้าเรา
มะม่วง
อ่า
คนไม่มีฟันเอาเหงือกเคี้ยวก็ละลายอ่ะ
แล้วหนูต้องทานสลัดของพี่นะสลัดของพี่เนี่ย
อ่านี่
ฉันไม่อยาก
มัน
โชว์เลย
จะบอก
มีผักมันจะกรอบแล้ว
ใช่พี่ไก่ไม่รอช้าค่ะ
คุณไม่ฉันจะ
อ้า
<laughs> กลิ่นมันตีจมูกแต่แรกเลย
บอกว่า คุณสมัยก่อนเนี่ยนะเขาผักมาแล้วก็ผสมเองนะยะ
อ่
อืม
นึกออกไหมใครใครใส่น้ำมันอะไรใครใส่นี่เขาก็มีมาให้ผสมแล้วคลุกเองนะค
า ใช่ใช่ใช่นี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 ่อ่า อ่
โอ้รอดรอด
ะ เอ
า
อสมัยก่อนนะ
ดี ไอ
ใช่
คุณ
วายดี ไอวาย
อันนี้แสดงว่าลูกค้าดึกดำบรรพ์
เออ ผักที่นี่นะคะ มันไม่เหมือนที่อื่นตรงไหนรู้ป่ะ
อืม
เพราะมันเคลือบไปทุกเส้น
อ่า
ทุกเส้นเคลือบไปด้วยปลาเค็ม
อืม
ไม่ใช่ผักขอกแขกขอกแขกขอกแขก
ไม่ได้มาโรยหน้าไม่ได้
อืม
ใช่
มาโรยอืม
นี่เขาเคลือบเหมือนเอาปลาเค็มไปเคลือบ
เดี๋ยวนะ
โอ้โหอร่อยจริง
เดี๋ยวเราเคลียร์โต๊ะตรงนี้แล้วเรา
เจริญอาหาร
อ้าว
จะมีของหวานน
มากอ่า
เคลียร์หน่อยมาชิม
ะ
เจ๊หน่อยเจ๊
ของหวานแล้ว
โอเคไหม
หน่อยต้องชิม
ค่ะเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวเคลียร์
ต้องชิม
มอบไป
โต๊ะแล้วเดี๋ยวทานของหวานนะคะ
เฮ้ย
นี่ค่ะนี่ฟรุตเค้กนะคะขายดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
คุณ
ดีไหม
เหนียวหนึบ
เหนียวหนึบนะเออ
เหนียวหนึบค่ะ
แล้วก็อัน
ขอบอก
ไม่ไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ห่วงเครื่องเลย
นี้คือไอติมไหมนะ ไม่ห่วงเครื่อง
เหนียวหนึบ
ดิสนาค่ะอร่อยทุกจานจริงๆพี่ไก่
อร่อยค่ะคุณจิตนา
หนู
<laughs>
ค่ะ
ว่าได้มอบป้ายเที่ยงคืนแน่เลย
ไม่
อร่อยขนาดเนี้ย
ดิฉันมาแล้วนี่ขอบอกนะคะมาแล้วไม่อายค่ะว่าร้านเพื่อนอร่อยจริงค่ะทางรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดแดขอมอบป้ายการันตีให้แก่ร้านกระเทีย
เออ อร่อยจริง เด็ด กระเทีย ม
ม
อร่อยไร้เทียมทานจริงๆค่ะ
จริงๆค่ะ